ทำไมลูกศิษย์ของโค้ชถึงมีรายได้เดือนละหนึ่งแสน ทำไมเขาถึงสามารถปลดหนี้บ้าน ปลดหนี้รถ ไถ่ที่ดิน ไถ่ทอง ลาออกจากงานประจำ แล้วมานอนอยู่บ้านรับเดือนละแสน คลิปนี้มีคำตอบให้ทั้งหมดเลยค่ะ ปัจจัยหลักปัจจัยแรกเลยนะคะ นั่นก็คือสินค้าค่ะ สินค้าต้องโคตรดี ใช้แล้วต้องว้าว แล้วอยากบอกต่อ และใช้หมดกลับมาซื้อซ้ำหรือกลับมาสมัครตัวแทน คุณต้องมีสินค้าแบบนั้นเท่านั้นในการขาย ไม่งั้นไม่ปัง ไม่มีทางได้เดือนละแสนค่ะ และสินค้าที่โค้ชพาลูกศิษย์ของโค้ชลุยขายนะคะ นั่นก็คือฟองน้ำมหัศจรรย์ค่ะ ราคาเพียงก้อนละ สามสิบเก้า บาท ใช้แล้วว้าว ขัดแล้วปุ๊บเห็นผลทันที หนึ่งก้อนใช้ได้เป็น สิบ ครั้ง นั่นแปลว่าคุณจ่ายเพียงครั้งละ สี่ บาทเท่านั้น ในการทำความสะอาดพื้น ในการทำความสะอาดรถที่มียางมะตอยติดหรือถูกเบียดแล้วสีติดมา ในการทำความสะอาดโซฟาหนังราคาแพงของคุณ คุณจ่ายแค่ สี่ บาทต่อครั้งเท่านั้น นี่คือเหตุผลที่ลูกค้าซื้อไปแล้ว กลับมาซื้อซ้ำ และกลับมาสมัครตัวแทน จนทำให้เรามียอดขายสูงถึง สิบสาม ล้านก้อน ภายในเวลาเพียง หนึ่ง ปีค่ะ ปัจจัยที่สองที่ทำให้ลูกศิษย์ของโค้ชมีรายได้เดือนละแสน นั่นก็คือระบบค่ะ แบรนด์นี้แบรนด์ มิสซิส Wow มีระบบที่เรียกว่าระบบโยนออเดอร์ นั่นก็แปลว่าบริษัททุกครั้งที่มีการไปออกรายการโทรทัศน์ ออเดอร์ทั้งหมดที่ได้มาเรายกให้กับตัวแทนค่ะ จุดเด่นจุดที่สามของความสำเร็จนี้นะคะ มาจากกำไรค่ะที่รัก เมื่อก่อนโค้ชก็เคยมีร้านขายของชำและซื้อของประเภทฟองน้ำ ขนม น้ำอัดลมมาจำหน่ายเช่นเดียวกัน และทุกท่านรู้ดีค่ะว่ากำไรต่อชิ้นบางชิ้นได้เพียง ห้าสิบ สตางค์ บางชิ้น หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาท ถึง ห้า บาทเท่านั้น แต่ฟองน้ำ มิสซิส Wow คุณจะได้กำไรขั้นต่ำสุดเลยที่ก้อนละ เก้า บาท และสูงสุดอยู่ที่ก้อนละ ยี่สิบ กว่าบาทเลย และข่าวดีสำหรับคนที่ไม่เคยขายออนไลน์มาก่อน ไม่รู้ว่าจะโพสต์ยังไง ทำรูปไม่เป็นคิดแคปชั่นไม่ออก โค้ชอยากจะบอกว่าโค้ชส้มทำรูปและแคปชั่นเตรียมไว้ให้ลูกศิษย์ของโค้ชใช้ค่ะ นั่นแปลว่าเมื่อคุณเข้ามาแล้ว ไม่ต้องนั่งคิดให้ปวดหัวเลยค่ะว่าจะทำรูปอะไรหรือคิดแคปชั่นอะไร คุณสามารถ Copy เอารูปและแคปชั่นของโค้ชเนี่ยไปใช้โพสต์แล้วเกิดยอดขายภายใน เจ็ด วันได้เลยค่ะ นอกเหนือจากรายได้ที่ทะลุ หก หลักต่อเดือนของลูกศิษย์โค้ชนะคะ สิ่งที่ลูกศิษย์ได้รับอีกคือรางวัลเป็นทองคำค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวโค้ชจะแกะให้ดูเลยว่านี่คือทองแท้และมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เพราะเราทำเป็นตัว W เลยนะคะ มิสซิส Wow นะคะ สำหรับทุกท่านที่กำลังคิดในใจว่า หนูขายสินค้ามาแล้วหลายแบรนด์นะคะโค้ชแต่ว่าหนูทำโปรโมชั่นไม่แตกเลย อย่าลืมนะคะว่าแบรนด์เก่าๆที่คุณเคยขายมาแม่ทีมขายแข่งคุณเขาไม่ได้ขายและเอาออเดอร์มาช่วยคุณเหมือนที่โค้ชทำเจ้าของแบรนด์ไปทำการตลาดเขาก็ขายสินค้าเอาเองเขาไม่ได้ทำการตลาดและเอาออเดอร์ทั้งหมดมายกให้คุณแต่ที่นี่เราทำได้เท่าไหร่เรายกให้คุณมากเท่านั้นนั่นแปลว่าเราช่วยสนับสนุนผลักดันให้คุณทำโปรโมชั่นได้สำเร็จค่ะอยากสมัครเป็นลูกศิษย์โค้ชหรือยังและรู้ไหมว่าสมัครเข้ามาเป็นลูกศิษย์โค้ชใช้เงินเพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนี้ทุกท่านจะได้ฟองน้ำมหัศจรรย์ไปทดลองขายถึงสิบก้อนได้เข้ากลุ่มและเรียนทุกๆอย่างที่โค้ชทำแล้วสำเร็จ แต่สำหรับคนที่อยากทำจริงจังไม่ได้อยากแค่ทดลองหนูอยากสร้างทีมด้วยหนูอยากมีทีมนะคะโค้ชแนะนำให้เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยก้อน สองพันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเฉลี่ยตกก้อนละยี่สิบหกบาทเท่านั้นค่ะที่รักเข้ามาแล้วคุณจะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่โค้ชส้มเป็นคนสอนคุณเองและถ้าหากโค้ชมีออเดอร์โค้ชจะเป็นคนโยนให้กับคุณเองอีกต่างหากนะคะ เพราะถ้ายิ่งคุณมีทีมมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งเหนื่อยน้อยลงแต่รวยมากขึ้นเท่านั้น วิธีสมัครเข้ามานะคะเพียงคุณทักแชทเพจนี้แล้วบอกว่าขอสมัครเป็นลูกศิษย์โค้ชส้มไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบหรือ สองพันหกร้อยแปดสิบ โค้ชดูแลทุกๆคนอย่างดีที่สุดสุดความสามารถเพราะนี่คือโปรเจกต์ที่ชื่อว่าปั้นรากหญ้าสู่เศรษฐี อย่าลืมทักมาทางข้อความนะคะแล้วเราเจอกันค่ะ